น่าจะอยากรู้นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่หลาย ๆ คนเนี่ยสงสัย
เพื่อนๆดีกว่า
เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสงสัยแล้วก็สอบถามกันมานะครับ
เพื่อนๆ
พี่ตาครับ
พิธีกรเก่งเลยเนี่ย
คุณทานโลวันครับ
อันนี้กระซิบกันแล้ว
เนี่ย
อันนี้กระซิบกันแล้วอันนี้กระซิบ อันนี้กระซิบกันแล้วนะ
หยอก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 ไม่สนุกผมยังไม่รู้เลยว่าคุณโดนแกล้งยังไงที่คุณไปถ่ายกับเขาอะคุณช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
เก่ง เนี่ยดัง อ๋อ เทปเมื่อล่าสุดเลยกันแจ็คกับนิกกี้ไป
ครับ
คือเราเนี่ย รู้อยู่แล้วคือแจ็คเนี่ยจะรู้เยอะนิกกี้เนี่ยจะรู้เยอะแน่ๆเราก็เลยต้องจัดการแบบเซอร์ไพรส์โดยการที่
ใช่
จัดมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งเข้ามาชนเลยแบบเนี้ย ไม่ทันตั้งตัวแน่ๆ
พี่ถามจริงไม่กลัวเพื่อนดาราแบบว่ามันเขี้ยวแล้วก็ลุมคืนพี่เหรอ
มันเขี้ยว
ชีวิตของพี่เนี่ยมันคือ ซาตานแล้วลูก
ซาตานเลย
อะไรก็ได้ พี่เนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ
เออ
นะมันอาจจะไม่มีการมาถ่ายเลยก็ได้ใครจะไปรู้ รถของ อาจจะระเบิดเลยก็ได้
ระเบิดรถเลยเหรอ
ระเบิดรถ
แล้วดาราที่ยังแบบว่าคบกับพี่อ่ะมีเยอะไหมเพราะหลังๆอ่ะพ่อป๋องก็ไม่เอาแล้วนะ
ป๋องกลัวเลย
ป๋องกลัวเลยนะ
จริงเหรอพ่อกลัวโทรไปหาแก หวาดระแวงหวัดดีพ่อไอเด็กว่าไงอีกเนี่ย
เขากลัวถึงขั้นไม่กล้ามาแล้วพี่ป๋อง
ใช่
ผมกับนิกกี้คือรักพี่ไปให้
ใช่ใช่
พ่อป๋องกพลน่ะบอกผมไปเลยว่าถ้าตั๊กบริบูรณ์เรียกงาน
ใช่
ต้องไปเพราะตั๊กคือคนที่ให้ใจกับรุ่นพี่ในวงการบันเทิง
ใช่ใช่
จริงไหมตั๊ก
เอาจริงจริง จริงแต่ว่าคำถามนี้ดีนะเพราะว่าถูกสอนมาตั้งแต่สมัยก่อนเลยอย่างเงี้ย
ใครสอนนะ
อะไรฮะ
ใครสอน
พี่นีโน่ไงฮะ รุ่นพี่ในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยใช่สอนเรามาอย่างเงี้ยพี่จ๊อบพี่ตีอ้วนอะไรอย่างเงี้ยใช่สอนเรามาอย่างเงี้ยแล้วพอมาวันหนึ่งใช่ป่ะเราเองก็โตขึ้นแล้วก็ได้มาเจอน้องๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบสอนน้องอะไรอย่างเงี้ย
ว่าให้
รักน้องรักน้องเลย
เวลาเล่นอำกันเนี่ยเรื่องไปนวดไปนู่นไปนี่พิตตี้เรียกเด็กอะไรเงี้ยภรรยาคุณเอลซี่เนี่ยเขามีงอนหรือว่ามีแอบคิดจริงบ้างไหม
เราเองก็ต้องบอกนะว่า
ไม่ใช่เรื่องจริง
ใช่มันคือการสร้าง character เอาไว้อำกันใช่
แต่ว่าเรื่องจริงก็คือไม่มีหรอกไม่เคยคือเคยไปสมัยวัยรุ่น
สมัยก่อน นั่นแหละ
แล้ว
สร้างตัวตนใช่สร้าง character แวะไปเที่ยว
ครับ
ให้เพื่อนอำ
อ๋อไป
สร้าง character ใช่
จริงๆ
เอาจริงๆ
เพราะไม่งั้นมันไม่มีมุกอำกัน
ใช่ใช่ ใช่สร้าง character โดยการที่เราเนี่ยแวะไปเที่ยวดู
ครับ
แวะไปเที่ยวแต่เราเองก็ไม่ได้ขึ้นไปเข้าไปดู
เพื่อให้เขา
เข้าไปหาเพื่อน
เขามีเหตุผล
ใช่ใช่
แต่ได้เวลา
ไปดูเสร็จเราก็สร้างต่อสร้างต่อใช่สร้างจนชิน
สร้างจนชิน
แต่ว่ามันคือการสร้าง character ให้น้องๆในวงการ
ได้อำกัน
เพื่อนๆได้มาอำกัน แต่ก็ อย่าไปอำกันเยอะ
อำกันเยอะ
ไปกินซุกี้ด้วยกัน
สุกี้
ใช้คำนี้ อาจารย์ชวนยังไง
อะไรฮะ
อาจารย์ชวนคุณยังไง
นานมาแล้วแล้วกัน
ให้เขาเล่า
นานมาแล้ววัยรุ่นแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้
เลิกแล้ว
นี่ก็ยัง หมายถึงเมีย
หมายถึงเลิกกับเมีย
ใช่
ยังคบกับ
เมียกับลูกก็ยังรักกันดีอยู่แต่ว่าคืออยากจะเล่าใน part สมัยก่อนแล้วกัน
เป็นยังไงพี่
ก็ไม่ใช่ย่อยนะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนทำ
ยอมรับเลย
แต่ตอนนี้ไม่ทำอ่ะพี่พูดตรงๆเอ็งกล้าพูดตรงๆไหมล่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ตั๊ก
สมัยก่อนใช่ ทำจริงสมัยนี้มีลูกมีเมียยังทำ
นี่ จริงหรือไม่มีลูกมี
ทำตัวเป็นคนดี
อยากรู้ว่าภรรยาพี่เขาเคยมาพูดกับพี่แบบจริงจังเลยไหมแบบ
อะไรฮะ
ตั๊กไอ้ไม่ชอบพี่จูเล่นแบบเนี้ยมีไหม
ไม่หรอกคือเราใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาเขาเนี่ยจะไม่เป็นคนที่จะมาหึงจะมาหวงหรือว่าไม่ ใช่สิ่งนี้แหละเขาถึงชนะใจเราสบาย
ได้อาจารย์
รักน้องอยู่แล้วนะ
นั่นเดี๋ยวอาจารย์ไปข้างนอกกัน
โอเคได้โอเคได้
อาจารย์โทรศัพท์ครับ